รู้ครับว่าคริสไวเดอร์เทรนเนอร์ของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยจะมาในระบบหลัง 3 อยู่แล้ว แล้วก็รวมวิงแบ็กเข้าไปอีก ส่วนตัวนะครับผมก็ยังมองว่ามันก็ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ มันเป็นการปะทะแบบโดนฟุตบอลก่อนด้วยซ้ำไป จาก 6 เกมแรกที่ผ่านมา 3 เกมในนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลเจอสถานการณ์แบบนี้ ถูกตัดสินแบบไม่ค่อยได้เป็นประโยชน์เท่าไหร่ สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับนี่คือช่องผมเองนะครับยักษ์ดอยแดงครับ YAKDD นะครับก็คลิปนี้น่าจะคุยเรื่องของหลังเกมกันหน่อยนะฮะเกมเมื่อ คืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับที่เอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ 2-1 ที่แอนฟิลด์นะครับเป็นเกมนัดที่ 62 ครับที่ลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครในบ้านที่แอนฟิลด์นะครับก็ถือว่า run สถิติไปเรื่อยๆแล้วกันครับเพียงแต่ว่าในรายละเอียดมีอะไรน่าสนใจเยอะมากนะฮะวันนี้เนี่ยผมยกมาแค่2ข้อและน่าจะเป็น2ข้อหลักที่ หลายๆคนอยากจะฟังกันแล้วกันนะฮะเรื่องมันที่ การประกาศรายชื่อออกมาโอ้โหเห็นชัดเลยครับว่า สร้างความฮือฮามากครับเพราะว่าเยนคล็อปเนี่ยใช้ตัวรุกถึง4คนนะฮะในตำแหน่งข้างบนเนี่ยนะ attacker เนี่ยนะครับ ซาร่ามาเน่ฟิมิโนอยู่แล้วแล้วก็เติมดิโก้โชต้าลงมาอีกนะครับตามแผนผังในระบบนะฮะมันก็จะเขียนเป็น 4-2-3-1 ตามปกติครับแต่ถ้าใครได้ดูก็คงจะเห็นคล้ายๆกันนะครับว่าในบางช่วงบางจังหวะเนี่ย คือมันแบบขึ้นอยู่ในระนาบเดียวกันด้วยซ้ำไปมันคล้ายๆจะเป็น 4-2-4 ด้วยซ้ำไปหรือในบางจังหวะในเกมรับก็จะกลายเป็น 4-4-2 นะฮะตามแทคติกก็คือโมซาร่าเนี่ย ขยับเข้ามาอยู่ตรงกลางครับเล่นกับบ๊อบบี้ฟิมิโนแล้วก็ไปยืนสูงกว่าบ๊อบบี้นิดนึงครับตามหลักอยู่แล้วแล้วก็ให้ฟิมิโนเนี่ยถอยลงมาเพื่อเป็นตัวเชื่อมตามปกติและซาร่าก็จะใช้พื้นที่ตรงนั้นครับเล่นระหว่างลายระหว่างแดนกลางกับแนวรับของทีมเยือนเนี่ย ใช้ความสามารถเฉพาะตัวได้ดีมากพลิกเข้าไปกรอบเขตโทษหรือ ทริคต่างๆในการ แตะหนีอะไรต่างๆนะครับก็จะมีความหลากหลายมากขึ้นส่วนซาโดมาเน่เนี่ยปักทางด้านซ้ายนะฮะแล้วดิโกโชต้าอยู่ทางด้านขวา ภาพที่มันเห็นชัดๆมันอาจจะเป็นในช่วงครึ่งหลังมาแล้วนะครับ ต้องยอมรับว่าในครึ่งแรกเนี่ยดูเหมือน ปรับจูนกันหน่อย กระท่อนกระแท่นนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็น ครั้งแรกในรอบหลายๆนัดเลยก็ได้ฮะที่คล็อปปรับมาใช้วิธีการเล่นแบบนี้ในระบบ 4-2-3-1 ซึ่งมันไม่ใช่เป็น 4-2-3-1 โดยธรรมชาติด้วยซ้ำไป เพราะว่าด้วยคุณภาพของ4ตัวข้างบนเนี่ยมันสามารถหมุนเวียนกันได้หมดเพราะฉะนั้นไอ้ตรงคำว่าหมุนเวียนกันเนี่ยแหละครับ มันเลยต้องใช้เวลาในการปรับจูนใครอยู่ใครเข้าใครออกใครสลับอะไรประมาณนี้ ครึ่งแรกมันเลยดู ติดติดขัดนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าครึ่งหลัง ทุกอย่างมันก็เริ่มลงตัวมากขึ้นนะครับคล็อปให้สัมภาษณ์หลังเกมครับบอกว่า นักข่าวก็ถามเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมถึงมาใช้ระบบแบบนี้นะฮะ สิ่งที่คล็อปบอกอันดับแรกก็คือ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาคิดมานานพอสมควรครับเพียงแต่ว่ามันไม่มีโอกาสได้ใช้เพราะว่า กับสามประสานตัวบนที่ใช้มาโดยตลอดในช่วง 3-4 ปีหลังก็คือ SMF เนี่ยนะฮะซาร่ามาเน่ฟิมิโน่นะครับ จนกระทั่งได้ดีโก้โชตาเข้ามาคล็อปบอกโอ้โห มั่นใจ 100% เลยครับเด็กคนนี้เนี่ยกับวัย 23 ปีเนี่ยไปได้อีกไกลๆเลยครับแล้วด้วยคุณภาพความหลากหลายสามารถเล่นได้เกือบทุกตำแหน่งในแนวรุก ตามธรรมดาเนี่ยสมัยยังไม่ได้ย้ายทีมนะฮะอยู่วูฟแฮมตัน ก็ยืนทางด้านซ้ายเป็นคนถนัดขวาแต่ยืนทางด้านซ้ายมีความเร็วในการเลี้ยงแล้วก็ตัดเข้ามาทำประตู นะครับแต่มาวันนี้เล่นทางกราบขวาซึ่งก็ทำได้ดีนะครับเขาบอกว่ามันก็มีไม่บ่อยครั้งหรอกครับที่ เขาจะมีนักเตะคุณภาพแบบเนี้ย ที่ใกล้เคียงกัน แล้วมันเลยทำให้ สามารถคิดได้ว่าเฮ้ยถ้ามันลงไปพร้อมๆกัน มันน่าจะมีอะไรสนุกๆตื่นเต้น ได้เห็นนะฮะ ซึ่งเขายอมรับว่าตอนแรกมันก็ติดขัดนิดนึงแหละนะครับแต่พอมันปรับจูนแล้วนะครับด้วยเซนส์บอลที่มันใกล้เคียงกันนะฮะก็เลยเห็นความชัดเจนมากขึ้น ชมตั้งแต่โมซาลาห์เลยครับมีแบบโอ้โหผลงานเหลือเชื่อมากการชิงความได้เปรียบระหว่างลายแดนกลางกับแดนหลังของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทักษะตรงนั้นเนี่ยโมซาลาห์เล่นในพื้นที่แคบได้ดีอยู่แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เขาเลือกใช้เนี่ยเพราะว่ารู้ครับว่าคริสไวเดอร์เทรนเนอร์ของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยจะมาในระบบหลัง 3 อยู่แล้ว แล้วก็รวมวิงแบ็กเข้าไปอีก มันก็เท่ากับว่า เวลาตั้งเซตเกมรับเนี่ยเชฟยูจะมีผู้เล่นกองหลังถึง 5 คน แล้วแดนกลางเนี่ยจะต้องถอยลงมาต่ำอยู่แล้วนะครับอย่างที่เราเห็นกันอาจจะเป็น 4 คนรวมเบ็ดเสร็จอาจจะเป็น 9 คนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาคิดก็คือ เราต้องมี ความพิเศษในเกมรุกริมเส้นมากขึ้นมากกว่าที่คุณจะต้องตะบี้ตะบันใช้เทรนต์ทางกราบขวาหรือร็อบโบทางกราบซ้ายมันต้องมีตัวช่วยเข้าไปเสริมซึ่งทั้งดิโกโชตาและซาโยมาเน่ ชัดเจนมากๆครับ อย่างซาโยมาเน่จังหวะเปิดลูกนั้นก็สวยงามมากการเลี้ยง จี้เข้าหาแนวรับแบบ ต้องการสร้างสถานการณ์แบบดวลเดี่ยว1 ต่อ 1 แบบนี้นะฮะ ซาโยมาเน่ทำได้ดีอยู่แล้วแข็งแกร่งนะครับมีความเร็วคล่องตัวสูงเช่นเดียวกันครับทางขวาดิโกโชต้า พอจบเกมนี้นะฮะผมเชื่อว่าไม่ได้มีคำถามต่อเนื่องอีกเลยว่าทำไมถูกเลือกเข้ามาสู่ทีม ทั้งที่อาจจะแบบ ไม่ได้เป็นพวก big name เท่าไหร่นะฮะแต่ความหลากหลายตรงนี้ครับ สามารถพัฒนาการขึ้นได้แล้วก็ sense เกมรุก ที่มันใกล้เคียงกันเนี่ยมันเลยทำให้ดูแล้วมัน smooth เป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับและยิ่งทำให้เพิ่มเติมในหลากหลายมิติมากขึ้นนะครับเขาบอกว่าจุดนี้แหละเป็นจุดที่ เป็นแง่บวกที่สุดสิ่งสำคัญเพิ่มเติมมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ ตรงกลางสนามมันต้องมีตัวที่ สามารถคุมทุกอย่างได้ซึ่ง ทั้งชินี่ไวดุมแล้วก็จอร์แดนสันในเกมที่เจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ย รักษาสมดุลได้ดีมากครับมันเลยทำให้ข้างบนเนี่ยไม่ต้องพะวงเลย สามารถเล่นได้ เฉพาะแบบ ต้นครึ่งหลังเนี่ยฮะ15-20 นาทีแรกของครึ่งหลังเนี่ยมันแบบโอ้ ดุดันมากดุเดือดมากนะฮะแต่มันก็นั่นแหละครับ จะถามว่าเต็ม 100% ไหมมันอาจจะยังครับแต่มันมีทิศทางที่ดีขึ้นและน่าจะเป็น option เป็นทางเลือกในเกมรุกของลิเวอร์พูลนับจากนี้เพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆถือว่าเป็นแง่ดีครับเป็นแง่ดีนะครับส่วนถ้าเราจะว่ากันในแง่ลบอีกสักเรื่องหนึ่งก็คงจะเห็นในหน้าปกไปแล้วนะครับ มันก็เป็นเรื่องของ VAR นี่แหละครับ Video Assistant Referee นะครับ ตามชื่อหลักก็คือเป็นวิดีโอที่เอาไว้ช่วยเหลือผู้ตัดสินนะฮะ แต่ด้วยความเคารพนะครับ จุดโทษของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมองมุมไหนสำหรับส่วนตัวนะครับผมก็ยังมองว่ามันก็ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะฮะ ฟาบินโญ่ เข้าปะทะ แม็กเบอร์ดี้จริงครับแต่ว่า มันเป็นการปะทะแบบโดนฟุตบอลก่อนด้วยซ้ำไป โดนลูกบอลก่อนด้วยซ้ำไป แล้วก็อยู่ในคาบเกี่ยวระหว่างเส้นกรอบเขตโทษนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ไมค์ดีนผู้ตัดสินนะฮะเป่า ว่าเป็นการฟาวล์แน่ๆนะครับส่วน VAR เนี่ย มีการแถลงออกมาหลังจากจบเกมว่าสิ่งที่ VAR ดำเนินการในเกมนี้ในช็อตนี้ก็คือเหตุเกิด ในหรือนอกเส้น ในหรือนอกเขตโทษ นั่นคือสิ่งที่ VAR แถลงมานะครับ มันหมายความว่าการตัดสินว่าเป็นการฟาวล์ ถูกยกไปแล้วเพราะผู้ตัดสินตัดสินแล้วนั่นคือการฟาวล์นะครับสิ่งที่ VAR จะช่วยได้ก็คือมองให้ชัดว่ามันเกิด ในหรือนอกเขตโทษซึ่งสุดท้ายโอเคครับ ตามกฎกติกาใหม่นะฮะ เส้นกรอบเขตโทษถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเขตโทษ ก็ยังอยู่ในเขต แต่ VAR ไม่ได้พิจารณาว่า มันเป็นการฟาวล์หรือไม่นะฮะ เจ็บปวดตรงนี้ครับ เจ็บปวดตรงนี้ว่า อย่างนี้หมายความว่าครั้งต่อไปหรือเกมอื่นๆถ้ามันมีการปะทะกันในกรอบเขตโทษปั้ง ผู้ตัดสินเป่าปรี๊ดจุดโทษ VAR ก็ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ เพราะว่าสิ่งที่ VAR สามารถทำได้คือ ตัดสินว่ามันเกิดเหตุตรงไหน ในเมื่อถ้ามันเคลียร์อยู่แล้วว่ามันเกิดเหตุใน กรอบเขตโทษก็ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ ฟังคำตัดสินของผู้ตัดสินเป็นใหญ่ ไว้ก่อนถูกต้องไหมครับ อันนี้เป็นคำถามนะอันนี้เป็นคำถามส่งตรงไปถึงที่อังกฤษซึ่งรู้แล้วว่าคงไม่ได้คำตอบกลับมานะครับ ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่มันน่าสนใจนะคือว่าด้วยส่วนตัวเนี่ยผมเป็น big fan ของ VAR มากๆคือมั่นใจว่ามันจะช่วยให้เกมฟุตบอลเนี่ยมันดูเคลียร์ขึ้น มันดูยุติธรรมมากขึ้นแต่สุดท้ายมันก็คือเครื่องมือครับเครื่องมือมันก็เหมือนกฎหมายครับ กฎหมายแข็งแกร่งแข็งแรง หรือไม่ ขึ้นอยู่กับคนใช้ เหมือน VAR เลยครับแข็งแกร่งแข็งแรงหรือไม่ขึ้นอยู่กับคนใช้ ประเด็นคือไอ้มาตรฐานของคนใช้เนี่ยมันถูก วางกรอบไว้ในขอบเขตเดียวกันหรือเปล่า นี่คือประเด็นที่เราต้องตั้งคำถามไปทางถึง FA แล้วก็ทางพรีเมียร์ลีก หรือแม้กระทั่งมีทฤษฎีสมคบคิดขึ้นมาว่าเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวตั้งตัวตีในการยื่นข้อเสนอ โปรเจกต์ Big Picture พร้อมๆกับแมนยูไนเต็ด ถ้าใครยังไม่ได้ตามข่าวผมเล่าสั้นๆว่า Big Picture คือ การ เรียกร้องขอยึดอำนาจจากทางพรีเมียร์ลีกครับ ปัจจุบันเนี้ยพรีเมียร์ลีกเป็นองค์กรอิสระครับในการบริหารจัดการ แล้วก็ขึ้นตรงกับทาง FA แต่ Big Picture โดยลิเวอร์พูลกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยเป็น2หัวเรือใหญ่ครับที่ ยื่นข้อเสนอไปบอกว่า ขอเข้าไปบริหารจัดการเอง พร้อมกับเพิ่มเม็ดเงินให้กับบรรดาลีกรองด้วยพร้อมกับ จ่ายเงินค่าอำนวยความสะดวกให้กับ FA เพิ่มเติมด้วยนะฮะ2ก้อนนี้รวมกัน350ล้านปอนด์ แล้วสัญญากับทุกทีมว่าทุกคนจะได้ลืมตาอ้าปากได้แบ่งในสัดส่วนที่ ตามมาตรฐานมากขึ้น เพียงแต่ว่าการโหวตมันไม่ผ่านครับเพราะบรรดาสมาชิกอื่นๆในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ไม่ค่อยเห็นด้วยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันถูกยึดอำนาจไปแล้ว หลังจากนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ต้องขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูลกับแมนยูอย่างนั้นเหรอนะฮะก็เลย ล้มไป แต่มัน ถูกคิดเพิ่มเติมว่าเป็นเพราะตรงนี้หรือเปล่าที่ไปเหิมเกริมเพื่อไปงัดข้อกับทางพรีเมียร์ลีกหรือเปล่ามันเลยทำให้ช่วงหลังๆเนี่ย เจอเรื่องแบบนี้บ่อยนะฮะคล็อปยืนยันเลยครับว่าลูกนี้ยังไงก็ไม่ฟาวล์ จาก6เกมแรกที่ผ่านมา3เกมในนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลเจอสถานการณ์แบบนี้ ถูกตัดสินแบบ ไม่ค่อยได้เป็นประโยชน์เท่าไหร่อย่างเกมนี้ลูกจุดโทษหรืออาจชัดๆประตูที่จอร์แดน เฮนเดอร์สันยิงในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะฮะ ถึงตรงนี้มันก็ยังแบบ ซาดิโอมาเน่มันล้ำตรงไหนเอาเฟรมไหนพี่มาวัดอวัยวะส่วนไหนของซาดิโอมาเน่ที่มันล้ำหน้านะ มันขึ้นอยู่กับว่าไอ้คนใช้ดุลพินิจไอ้เครื่องมือ VAR ตรงนี้นะครับ มันอยู่ในมาตรฐานเดียวกันหรือเปล่า ซึ่งมันก็อาจจะเป็นคำตอบที่ ยากลำบากนิดหนึ่งนะครับผลสุดท้ายเนี่ย ผมก็ยังยืนยันว่า VAR มันมีประโยชน์ครับ แต่มันขึ้นอยู่กับคนใช้ด้วย อ่ะนั่นแหละฮะหลังเกมนะฮะแต่อย่างน้อยนะครับที่สุดแล้ว ชัยชนะสำคัญที่สุดครับ มันก็ทำให้ทีมเนี่ยเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆมันอาจจะทุลักทุเลไปบ้างซึ่งมันเป็นปีที่ อุปสรรคเยอะแน่ๆนะฮะหลังจากนี้ขอให้ทุกคนแบบ เดินหน้าไปพร้อมๆกันหนุนหลังไปพร้อมๆกันนะครับมีอะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยรู้สึกอย่างไรนะกับเกมนัดนี้ ส่วน จะไปแก้ไขอะไรได้หรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเราไม่สามารถจะไปแบบ โอ้โห pushing ได้อะไรขนาดนั้นเพราะว่าเราอยู่ไกลมากครับเราก็ทำได้ในสิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับวิพากษ์วิจารณ์กันไปอย่างมีขอบเขตนะครับส่งคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งกด see first ทั้ง2ช่องทางนะครับทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับขอบคุณจริงๆครับแล้วก็จะพยายามทำเรื่องราวแบบนี้เอามาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยครับสำหรับพวกเราเต็มที่เสมอนะจ๊ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ